ดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน ค่ะ อ่ะท่องกอไก่อะกอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
แล้ว
ขอขวดของ
เดา
คอควายเข้า
หน้า
คอคนคึ้ง
ขัง
คอละคังข้าง
อู
ฝา
หา
งองูใจ
ก็
จอจานใช้
นี่
ชอชิงตี
ดัง
ชอช้างวิ่ง
นี้
ซอโซ่ล่าม ตามที
เจ
อาหาหน้ามานี่ก่อน ชอกระเชอคู่
กัน
กัน ยอหญิงโส
พา
ดอชดาสวม
ถม
พัน
กัน
ตอปะตากหุ้น
อัน
ทอฐานเข้ามา ลอง
ลอง
ทองนางมุนโทหน้า
เขา
ทอผู้เท่าเดิน
ทำ
ย่อง นอเนนไม่
มอง
ดอเด็กต้องนิ
มอง
มุน
บุญ
ตอเต่าลัง
ตุงตุงนี่
ทอถุงแบก แบกอะไร
ไก่ไข่
แบกขน
ผล
ทอทหารอด อดอะไรคะ ทอทหารอดทน
ทน
ทอทงคนนิยม
ต้ม
นอหนู
กล้วย
ควาย <laughs> ควักควาย
กัด
มอไม้ ทับ ทับถม
ผม
ปอปลา
ปลากุ้ม
พอพึ่งทำ
ดัง
ฝอฝาทน ทาน
จาน
พอพานวาง
ตั้ง
ปอฟันสะอาด <laughs> สะอาดสีเหลืองเดี๋ยวเลยปอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลาง
จัง
กลางอะไร
จังใบ
เออมอม้าคึก
ตาตา
คึกคัก
ตา
ยอยักษ์เขี้ยว
ได้
ยังบ่ไปกด
รอเรือพาย
เอามาไว้กับซื้อปุ๋ยเนาะ
รอเรืออะไร รอเรือพายไป
5,000
รอลิงไต่
เน่า
วอแหวนวง วงยา สอสลาเงียบ เหงา
อันนั้น
สอฤาษีหนวดอะไร
ที่ใหญ่แน่เขาก็ไถเบิกใส่ปุ๋ย หน่อยได้บ่ถ้ามันเกิดมาใส่ปุ๋ยหน่อยได้บ่
สอฤาษีอะไร สอฤาษีหนวดอะไร
ฮะ
เนื้อเน่า
นั่นล่ะซื้อปุ๋ยหน่อย
เออสอฤาษีหนวดยาว
ตักไป
สอเสือ
เอาเหมียวมันก็บ่เจียวนี่
นาคะนอง
เจอ นอง
หอหีบใส่
แต่เหนียว
ตอจุฬาท่าพระ หยอง
นอง
ออ่างเนือง
อัง
นอง
นอง
ฮอนกฮูก
จ้าโจ
เออ ได้คำสุดท้ายนี่ละคัก